สิ่งดีๆหลังจากนี้ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่คุณรู้จักในการรักตัวเอง นี่คือพลังงานไพ่นะคะลองฟังดูว่ามันตรงกับใครไหมถ้ามันตรงถ้ามันใช่ก็ขอให้รับพลังงานตรงนี้ไปนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณเนี่ย เป็นคนที่ชอบคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองหรือเปล่าคะ พลังงานใบแรกคือสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าเนี่ยนะคะมันเป็นการบ่งบอกถึงการที่คุณน่ะ เวลาทำอะไรแล้วมักจะคิดถึงคนอื่น มากเกินไป จนบางครั้งอะค่ะ คุณมักจะเบียดเบียนตัวเองอะนะคะเวลาเราให้คนอื่นจนเขาเคยชินว่าเรายังไงก็ได้เราอะไรก็ได้เนี่ย มันทำให้ หลายๆครั้งคุณถูกมองข้ามความรู้สึก คุณถูกมองข้ามการเห็นใจ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าพลังงานที่มันเกิดขึ้นน่ะ ด้วยความที่คุณพยายามคีปคำว่าคนรักคำว่าครอบครัว จนสุดท้ายอ่ะ เขาเหมือนไม่ได้เห็นใจไม่ได้สนใจในความรู้สึกของคุณเท่าไหร่มันมีการ พังทลายของความสัมพันธ์ แล้วไพ่ที่มันขึ้นมาใต้สำรับมันขึ้น3ดาบมาด้วยอ่ะมันมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะที่ เขาจะมีคนอื่น หรือเขาจะเลือกคนอื่นนะคะเพราะพลังงานใบแรกคือ The Tower ใบที่2เนี่ยคือ3ดาบมันเป็นการบ่งบอกว่าแบบ เนี่ยสิ่งที่คุณพยายามรักษาสิ่งที่คุณพยายามคีปไว้อะตลอดมาสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันพังทลายลง และมันมีเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นหรือมีมือที่3เข้ามานะคะคุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกเจ็บ และคุณรู้สึกว่าและที่ผ่านมาคุณทำไปเพื่ออะไร สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเหนื่อยมากๆและหมอพูดเลยนะคะว่าไพ่พลังงาน10ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นพลังงานแห่งการที่คุณน่ะพยายามคีปทุกอย่างรักษาทุกอย่างต่อให้เขาจะมีคนนั้นคุณก็ยังพยายามในการที่จะ รอเขาพยายามในการให้โอกาสเขาจนสุด จนใช้คำว่าเหนื่อยจนสุดทางมากกว่านะคะคุณเลือกในการอยู่รอเขาจนแบบ จนคุณไม่ไหวอะ จนคุณไม่ไหวในการที่คุณจะไปต่อตรงนั้นแล้วจนคุณเบื่อแล้ว คุณถึงเลือกในการปล่อย นะคะเมื่อคุณปล่อยความสัมพันธ์เก่าที่มันไม่ได้ดีกับชีวิตของคุณคุณเลือกในการปล่อยความเหนื่อยใจทุกอย่างในชีวิตแล้วคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะเพราะคุณพอแล้วกับการทำเพื่อคนอื่น คุณพอแล้วกับการที่คุณจะต้องอยู่ในจุดของการไร้ค่าแบบนั้น การรัก การทำเพื่อคนอื่นมันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่มันก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่พอดี เพราะว่าที่ผ่านมาจากที่เห็นหลายๆใบของไพ่นะคะรู้สึกว่าคุณน่ะทำเพื่อคนอื่นโดยที่คุณอาจจะไม่เคยพูดในความต้องการของตัวเองยอมเขาจนเขาไม่รู้เลยค่ะว่าคุณน่ะต้องการอะไรในชีวิตกันแน่หรือขอบเขตในความที่คุณไม่โอเคในชีวิตอะคือเรื่องอะไร นะคะ คุณเหมือนกลายเป็นของตายในชีวิตของคนอื่นไปแล้วอะซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยพอแล้วกับการที่คุณจะต้องพยายามพยุงอะไรในหลายๆอย่างซึ่งณเวลาเนี้ย เมื่อคุณรู้ นะคะว่าพยายามไป หรือการโฟกัสที่ใครมันไร้ค่าคุณพยายามในการกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงค่ะนะคะกว่าที่คุณจะทำใจได้เข้าใจในทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นซึ่งระยะในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหมอพูดเลยว่าไม่ต่ำกว่า4เดือนนะคะ แต่พอหลังจากที่คุณนะเริ่มกลับมาโฟกัสที่ตัวเองได้ คุณจะมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะคุณจะอยู่ในจุดของการรักตัวเองมากขึ้นและเมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้นโชคชะตาค่ะมัน ส่งบททดสอบมาให้คุณ แล้วคุณก้าวข้ามผ่านจุดที่มันแย่ที่สุดของชีวิตได้อะเนี่ย judgment มันขึ้นนะคะมันคือการที่ มันไม่ใช่อยู่ๆคุณเจอเรื่องแย่ๆมาเพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตโชคร้ายนะ no ค่ะ โชคชะตามันกำลังสอนให้คุณรู้จักรักตัวเองและคุณได้ก้าวข้ามจุดนั้นน่ะมันทำให้คุณน่ะผ่านจุดทดสอบและเมื่อคุณผ่านจุดทดสอบที่มันแย่ที่สุดของชีวิต The Sun ขึ้นมาค่ะหมายความว่าคุณกำลังเจอสิ่งที่ดีในชีวิตสิ่งดีสิ่งแรกเลยนะคะในเรื่องของ part การเงิน part การงาน part การสร้างชีวิตของคุณเพราะ The Sun เนี่ยนะคะมันมีทั้งในเรื่องของโอกาสใครที่ทำงานในเรื่องของงานประจำหรือข้าราชการน่ะมีโอกาสนะคะในปีนี้ที่คุณจะเหมือนกับขยับขยายหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ส่วนใครก็ตามที่คิดจะทำหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณเลยนะคะแล้วการเงินของคุณน่ะมันจะกลับมาเฟื่องฟูในหลังจากนั้นนะคะคนเก่าของคุณจะวนกลับมาด้วยความเสียดายคุณอย่างสุดซึ้งใจนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่เคยมองว่าคุณน่ะ อะไรก็ได้ยังไงก็ได้อะณเวลานี้เขารู้สึกว่า เอ้ยคุณเปลี่ยนไปเยอะมากคุณเหมือนไม่ใช่คนที่เขารู้จักแล้วไพ่มันขึ้นมา6ไม้เท้าคือเขาอยากจะกลับมา เขาอยากมาขอโอกาสคุณอีกครั้งกลับมาเถอะ รู้สึกว่าเสียไปไม่ได้เลยแล้วก็รู้สึกว่ามองคุณผิดไป คนที่ ดีกับเขาขนาดนี้คนที่สามารถพัฒนาตัวเองได้หลังจากที่เขาห่างหายไปเขารู้ว่าเขากำลังเสียเพชรไปอะค่ะ ดังนั้นเขาถึงได้วนกลับมานะคะแต่ถามว่าการวนกลับมาครั้งนี้คุณเอาไหม คุณก็ยังแบบกลัวๆนะคะความรู้สึกมันยังเกิดความไม่มั่นใจแล้วณเวลาเนี้ยคุณลองคิดสภาพสิคะ ใจของคุณกว่าจะเข้มแข็งขนาดนี้ได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะซึ่งหมอรู้สึกว่าตัวคุณน่ะน่าจะมีเงื่อนไขหรือดูพฤติกรรมเขาไปสักระยะเพื่อให้แน่ใจว่าเขามาไม่ได้มาเพื่อจะทำร้ายความรู้สึกของคุณ แต่เขาจำเป็นจะต้อง ไม่กลับมาแล้วทำร้ายความรู้สึกของคุณอีกนะคะซึ่งหมอรู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะอยู่ในจุดของการที่แบบดูพฤติกรรมเขาไปก่อนแต่ สิ่งที่มันแบบดีขึ้นไปอีกก็คือคุณมีคนใหม่เข้ามาค่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาแล้วคนนี้มันมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ มากๆเลยด้วยนะคะคนคนนี้เหมือนเขาจะพร้อมในการสร้างครอบครัวกับคุณเลยนะเอาจริงๆนะไพ่ที่หมอหยิบขึ้นมามันไม่ได้เป็นไพ่ที่หมอจับไว้แล้วนะแต่มันคือไพ่ที่แบบ เหมือนเดินเหมือนหยิบไปอะแล้วมันเป็นพลังงานที่มันต่อเนื่องกันน่ะเฮ้ย2ถ้วยแล้วมันมาต่อด้วยหลังจากนั้นคือ10ถ้วย ดังนั้นหมอรู้สึกว่านี่คือพลังงานแห่งชีวิตใหม่ๆของคุณคุณเลิก คิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสิ่งใดๆบนโลกใบนี้ค่ะเพราะสิ่งที่คุณคู่ควรน่ะ มันมีทั้งคนที่พร้อมจะดูแลเคียงข้าง support คุณและคำว่าครอบครัว สำหรับคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยอ่ะเฮ้ยมันมีจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะคะที่เจอเหตุการณ์แบบในไพ่อ่ะ กลับมารักตัวเองนะ คุณน่ะมีคุณค่าทุกๆคนบนโลกใบนี้เกิดมาเขามีคุณค่าในตัวเองเสมอ แต่เราต้องอยู่ให้ถูกที่ค่ะ ไม่ใช่ว่าเราแบบเอ้ยเราพยายามแบบ ทำดีมีคุณค่าสำหรับใครบางคนแต่ถูกมองข้าม กับถูกไม่สนใจ กับถูกมองว่าเป็นของตาย และทิ้งเราไปอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่คู่ควรสำหรับเราขนาดนั้น แต่คุณ ควรจะเอาความดีของคุณและสิ่งดีๆของคุณเนี่ยไปให้กับคนที่เขาเห็นคุณค่ารวมถึงให้เกียรติ ตัวคุณว่าคุณคือคนที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกคุณคือคนที่ดีคนหนึ่งที่เขาจะต้องถนอมและรักษา ก่อนที่เราจะรับเกียรติจากใครเราต้องรู้จักในการให้เกียรติตัวเอง รักตัวเองให้เกียรติตัวเองมากๆนะคะแล้วสิ่งดีๆอ่ะที่มันคู่ควรกับคุณมันจะเข้ามาค่ะพลังงานหน้าไพ่นี้ขอให้เป็นของทุกคนนะคะ